สวัสดีค่ะ พบกับบีม everybeam Channel นะคะ คลิปแรกของ YouTube วันนี้เราจะมาด้วยคอนเทนต์ที่ว่าสัมภาษณ์ทั้ง สาม พระจอม ที แคส รอบที่ หนึ่ง จะเป็นยังไง ซึ่งจากประสบการณ์โดยตรงของบีมเนี่ยที่ได้ไปสัมภาษณ์ทั้งหมด สี่ ที่
จะมีที่หนึ่งก็คือพระนครเหนือ ที่สองคือบางมด ที่สามลาดกระบัง และที่สี่คือเกษตรบางเขนนะคะ แต่วันนี้เนี่ยเราจะทำคอนเทนต์สัมภาษณ์ทั้งสามพระจอมแตกต่างกันยังไง วันนี้จะทำคอนเทนต์ภายใต้คณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ ที่บีมไปสัมภาษณ์มา
ใครอยากรู้เกี่ยวกับเกษตรบางเขน สามารถเมนไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ
บีมจะแบ่งออกเป็นสาม part part แรกก็คือ part ก่อนสัมภาษณ์ part ที่สองคือ part สัมภาษณ์ และ part ที่สามก็คือ part หลังสัมภาษณ์นะคะ ซึ่งสามที่จะมีความแตกต่างกันยังไง ไปดูกันเลยค่ะ
ที่แรกนะคะ ที่แรกที่บีมได้ไปสัมภาษณ์เลยเนี่ยก็คือพระนครเหนือ ไปสัมภาษณ์ถ้าจำไม่ผิดน่าจะประมาณต้นต้นมกรา part ก่อนสัมภาษณ์อย่างแรกเลยเธอ พอไปถึงที่สัมภาษณ์แน่นอนว่าเราจะต้องไปถึงก่อนเวลาอยู่แล้วเนาะแล้วก็กินข้าวไปให้เรียบร้อยจากบ้านรู้สึกวันนั้นเนี่ยให้พ่อไปส่งตอนนั้นน่าจะไปถึงประมาณหกโมงนิดๆคือไปแบบตื่นเต้นมากเพราะมันเป็นเป็นที่แรกไงเราเลยแบบโหตื่นเต้น แล้วคราวนี้พอไปถึง เราก็จะต้องนั่งรอพี่ๆเขาก็จะมาแบบเขาก็จะมาตรงเวลาของเขาอะเนาะเราเราก็ต้องนั่งรอก่อน นั่งรอไปเรื่อยๆ พอใกล้จะถึงเวลาสัมภาษณ์ประมาณสักครึ่งชั่วโมงหรือก่อนสักหนึ่งชั่วโมงเนี่ยก็จะมีพี่ๆไอช็อปเป็นสีสีเทาที่เขาก็มาพอเขามาถึงปุ๊บเนี่ยเขาก็จะนั่งเป็นแถวๆมันก็จะมีแล้วแต่ภาควิชา แต่บีมเนี่ยเลือกไปสัมภาษณ์วิศวกรรมอุตสาหการนะคะ เราก็ไปต่อแถวขอภาคอุด พอถึงคิวเราปุ๊บเขาก็จะเช็คเอกสารให้เราว่าเอกสารที่เราเอาไปสัมภาษณ์เนี่ยมันครบหรือเปล่า มันจะมีเป็นในเว็บเขาอะว่าวันสัมภาษณ์คุณจะต้องเตรียมอันนี้อันนี้นี่มานะ หน้าที่ของพี่เขาก็คือเช็คว่าเราครบหรือเปล่า ถ้าอย่างเช่นเพื่อนบีมเนี่ยถ้าสมมติว่าเอกสารไม่ครบขาดทะเบียนบ้านหรือขาดบัตรประชาชนอะไรเงี้ย ก็จะมีพี่ๆพาไปร้านถ่ายเอกสารก็คือพี่ๆดูแลดีมากนั่นเองนะคะ พอเราเช็คเอกสารเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็ เตรียมตัวที่จะขึ้นขึ้นไปที่ห้องสัมภาษณ์ พี่ๆเขาก็จะให้รับบัตรคิว ก็พี่เขาก็จะแจกบัตรคิว น่าจะได้คิวที่ สามสิบหก ไม่ก็ สามสิบแปด ถ้าจำไม่ผิดนะ พอหลังจากจับบัตรคิวเสร็จพี่ๆเขาก็จะพาไปที่ห้องสัมภาษณ์ แต่ว่ายังยังยังไม่ถึงกับห้องสัมภาษณ์ซะทีเดียว จะมีห้องเป็นห้องก่อนสัมภาษณ์ ตลอดระยะเวลาที่เรานั่งอยู่ในห้องรับรองก่อนสัมภาษณ์เนี่ย พี่เขาจะชวนคุย
พอพี่เขาชวนคุยเสร็จพี่เขาก็จะบอกว่าในปีของพี่เขาเนี่ยว่าพี่เขาโดนคำถามอะไรบ้างเหมือนพี่เขาช่วยเราเหมือนกันนะว่าถ้าอาจารย์เขาถามทำนองนี้มาเราควรจะตอบแนวไหน
แล้วก็ การออกไปสัมภาษณ์เนี่ยพี่ๆเขาก็จะเอาออกไปทีละสิบคน อ่ะพอเรามาถึงช่วงสัมภาษณ์ อันนี้เป็น part ที่สองแล้วนะ เป็น part ช่วงสัมภาษณ์ เราก็จะต้องเตรียมแหละ เตรียมบัตรคิว เตรียม port เตรียมเอกสาร ไปนั่งรอหน้าห้องสัมภาษณ์ อย่างที่บอกว่าพี่เขาจะเรียกไปทีละสิบคน จะบอกว่าช่วงสัมภาษณ์เนี่ย คือบีมสัมภาษณ์มาทั้งสามพระจอมอะที่นี่เหมือนจะสัมภาษณ์โหดที่สุดแหละ ก็คือมีทั้งหมดหกโต๊ะด้วยกันสามห้อง ห้องละสองโต๊ะ ตอนตอนแรกอะยังไม่มีใครบอกเลยนะว่ามีทั้งหมดหกโต๊ะอะคือเราไปรู้หน้าห้องเลยว่าเออมันมีทั้งหมดหกโต๊ะนะ ซึ่งห้องแรกที่บีมเข้าไปเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสองโต๊ะ โต๊ะแรก อ่ะ สัมภาษณ์ภาษาอังกฤษ oh my god คือเราเข้าไปใช่ไหม อาจารย์เขาก็จะบอกว่า ผมจะให้คุณแนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษสองนาที เขาอาจารย์ก็ถามเราว่าคุณพร้อมไหมแล้วอาจารย์เขาจะมีนาฬิกาจับเวลาอยู่ตรงนี้ เขาก็จะกดจับเวลา ปึ้ง เริ่มได้
เราก็แนะนำตัวเป็นภาษาอังกฤษของเราไป แบบว่าเราเตรียมอะไรมาเราก็ใส่เข้าไปให้หมด
คือเสร็จก่อนสองนาทีก็ได้นะ ถ้าเสร็จแล้วก็บอกว่าบอกอาจารย์ว่าเสร็จแล้วค่ะอาจารย์ อาจารย์เขาก็จะกดหยุดเวลา แล้วหลังจากนั้นเขาก็ถามคำถามอื่นอีกว่า
แป๊บนึงนะเดี๋ยวดูโพยแป๊บนึงลืม เขาก็ถามว่า
ทำไมคุณถึงอยากเข้าที่นี่ แต่ว่าถามเราเป็นภาษาอังกฤษนะ
ถามหลังจากสิ้นสุดคำถามของเขาว่าทำไมคุณถึงอยากเข้าที่นี่ เขาก็กดจับเวลาทันที แล้วก็จะต้องตอบไปเป็นภาษาอังกฤษว่าทำไม why ทำไมคุณถึงอยากมาเข้าที่นี่
คำถามที่สองคือทำไมต้องเป็นวิศวะอุตสาหการ อ่ะ เราก็ตอบไป โอเค ทั้งหมดสามคำถามเนาะที่บีมเจอมา อันแรกก็คือแนะนำตัว อันที่สองคือทำไมถึงอยากเข้าที่นี่ อันที่สามก็คือทำไมต้องเป็นอุตสาหการ ถามตอบเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ต่อไปโต๊ะที่สองโต๊ะที่สองอาจารย์เขาก็จะดู portfolio เรา เขาก็นี่ อันนี้คือ portfolio ของบีมนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวบีมจะรีวิวแยกนะว่าวิธีทำ portfolio เป็นยังไงอะไรยังไง อย่าลืมกด subscribe ให้บีมด้วยนะคะ โต๊ะที่สองจะเป็นโต๊ะเกี่ยวกับ portfolio ของเรา พอไปถึงห้องนะ บีมยื่น port ให้เขาปุ๊บ เขาก็จะเปิดดู เขาก็จะเลือกถามผลงานที่มันแบบมันสะดุดตาเขา คือบีมอะบีมไม่รู้ว่าคนอื่นโดนอะไรนะ แต่บีมโดนเรื่องโครงงานวิทยาศาสตร์ เขาก็จะถามว่าโครงงานเนี้ยคุณเป็นคนต่อวงจรไฟฟ้าเองหรือเปล่า ในความเป็นจริงแล้วอะบีมไม่ได้ต่อเองนะ คือบีมจะทำหน้าที่อีกอีกหน้าที่หนึ่งซึ่งไม่ใช่เป็นคนต่อ เราอะจะต้องตอบอาจารย์ไปด้วยความจริง บีมก็เลยตอบไปเลยว่า
ไม่ได้ทำค่ะอาจารย์ พอดีว่าหนูอะทำหน้าที่อื่น ย้ำนะว่าต้องเป็นความจริงเท่านั้นนะ เพราะว่าเราทำจริงหรือเราทำไม่จริงเนี่ยอาจารย์เขาดูออกนะว่าเราโกหกหรือว่าเราไม่โกหก
คราวนี้พี่เขาก็จะนำไปที่ห้องที่สอง มันไม่ได้ห่างกันมากห้องติดกัน ห้องที่สองเนี่ยจะเป็นคำถามวิชาการ ห้องแรกเป็นอิงนะ ห้องสองเป็นวิชาการ ซึ่งคำถามวิชาการโดนอะไรบ้าง ตัวที่สามจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกรด แบบดูปพหนึ่งอาจจะอาจจะถามคำถามนิดหน่อย ซึ่งคำถามที่บีมโดนคือหนึ่งเลยนะ เกรดฟิสิกส์คุณได้เท่านี้ คุณจะเรียนวิศวะไหวหรอ
คุณจะเรียนวิศวะไหวเหรอ คุณจะเรียนวิศวะไหวเหรอ
ซึ่งอาจารย์ที่อาจารย์เขาถามแบบนี้เนี่ยคือไปถามเพื่อนมาเหมือนกันนะว่าเพื่อนโดนหรือเปล่าเพื่อนบางคนก็โดนเหมือนกัน อาจารย์เขาอยากจะรู้ว่าเวลาที่เขาถามคำถามที่มันตัดพ้อไปเนี่ยมันเราจะมีวิธีการแก้ไขปัญหายังไง เราจะมีวิธีการแก้ไขสถานการณ์แบบไหน อันนี้เราก็ต้องไวต่ออาจารย์เหมือนกัน
แล้วก็คำถามที่สองที่บีมโดนจากโต๊ะนี้ก็คือ คนมาสัมภาษณ์เยอะแยะเนี่ย คุณมีอะไรดีที่ทำให้อาจารย์ต้องเลือกคุณ อาจารย์เขาก็จะเคลมมาต่อว่า ห้ามตอบว่าขยัน ห้ามตอบว่าหนูเป็นคนตั้งใจค่ะ ไม่เอา อาจารย์เขาบอกว่าทุกคนก็มีความตั้งใจ ทุกคนก็มีความขยันเหมือนคุณ คุณมีอะไรดีนอกเหนือจากนี้ที่ผมต้องรับคุณ อันนี้เหมือนกัน โอ้โห อันนี้ก็ถือว่าเป็นคำถามที่แรงเหมือนกันนะ คำถามที่สามที่บีมโดนก็คือคุณน้ำหนักเท่าไหร่ อ่ะ อันนี้ อันนี้เหมือนกันนะ เหมือนเขาน่าจะถามแบบ ให้เราผ่อนคลาย relax นั่นแหละ ตัวที่สี่ก็จะเป็นคำถามวิชาการเหมือนกัน พอเราไปถึงเนี่ย อาจารย์เขาก็จะขอดู port เราเหมือนกัน แล้วก็ดู แล้วก็ยื่น port ให้เขาปุ๊บ อาจารย์เขาก็จะเปิดดู เขา เขาก็จะบอกว่า อืม ปกติอะผมอะถ้าเป็นคนอื่นอะผมจะให้คนอื่นเลือกนะ ว่าอยากให้ผมถามคำถามวิชาการเนี่ย วิชาอะไร ฟิสิกส์ เคมี ชีวะ ดาราศาสตร์ คณิตศาสตร์ ห้า วิชาเนี้ย แต่ผมเห็นผลงานของคุณเนี่ย ในเนี้ยมีคณิตศาสตร์เยอะมาก ผมเลยจะถามคุณเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ เพราะฉะนั้นคุณไม่ต้องเลือก อ่ะ พอเราไม่มีสิทธิ์ได้เลือกอะไร แล้วก็โอเคค่ะอาจารย์ถามได้เลยค่ะ อาจารย์เขาก็จะถามว่าคุณเรียนอะไรบ้างคณิตศาสตร์ตอนม.ปลาย นี่ก็บอกไปเลยนะว่ามีแคล เวกเตอร์ จำนวนเชิงซ้อน เรขาคณิตวิเคราะห์ เมตริก เอ็กซ์โป และล็อก แต่ที่บีมไม่พูดถึงเลยเนี่ย บีมไม่พูดถึงตรีโกณ เพราะว่าบีมไม่แม่นตรีโกณ สรุปแล้วอาจารย์เลือกเวกเตอร์ให้เรา แล้วอาจารย์เขาก็ถามว่าเวกเตอร์คืออะไร อ่ะ เราก็ตอบไปเวกเตอร์คืออะไร แล้วเขาก็บอกว่า ผมจะให้สมการคุณมาสมการหนึ่ง แล้วคุณบอกว่าสมการเนี้ยเวกเตอร์เนี่ยมาเดินทางจาก quadrant ไหนไป quadrant ไหน เขาก็บอกว่า y เท่ากับ ห้า เอ็กซ์ บวก เจ็ด อ่ะ โอเค บิมก็ตอบไปปุ๊บ อาจารย์ก็บอกถูกครับ เนี่ยก็แค่เนี้ย อาจารย์เขาเขาพูดแบบนี้นะ แบบเนี้ยถูกครับก็แค่นี้ อ่ะ แล้วก็เดินออกไป แล้วก็เดินออกไปจากห้อง พี่ๆเขาก็จะนำไปห้องที่สาม ก็คือโต๊ะที่ห้า โต๊ะที่หกเนี่ยก็คือทั่วไป แบบ มันจะไม่ได้เครียดเท่าห้องที่หนึ่งห้องที่สอง มันจะเป็นโต๊ะ relax เป็นเชิงจิตวิทยานิดๆนะคะ โต๊ะที่ห้า โต๊ะที่หก บิมขอรวมเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่าจำคำถามไม่ได้แม่น เพราะมันก็ผ่านมาปีนึงแล้วอะเนาะ คำถามที่บีมโดนก็คือ นอกจากที่นี่เนี่ย คุณมียื่นที่ไหนไหม หรือติดสัมภาษณ์ที่ไหนไหม นอกจากที่นี่ อาบีมก็ตอบไป ตอบไปเลย ตอบไปตามความจริงว่าเรายื่นที่ไหนบ้าง เราติดสัมภาษณ์ที่ไหนบ้าง แล้วก็คำถามต่อไปก็คือ ถ้าติดที่นี่เนี่ย คุณจะเอาที่นี่เลยไหม ย้ำเหมือนกันนะว่าให้ตอบตามความจริง ไม่แน่ใจก็บอกไม่แน่ใจ แล้วก็คำถามต่อไป งานใน port เนี้ย คุณชอบงานไหนที่สุด อ่ะ เขาก็ให้เราเลือก
บีมก็เลือกไปเลยแล้วก็ present ให้เขาฟังว่างานนี้เราทำอะไรบ้าง เราได้อะไรจากงานนี้บ้าง แล้วก็งานนี้ให้อะไรกับเราบ้าง ประมาณนี้นะคะ
แล้วก็คำถามสุดท้ายที่โดนเนี่ยก็คือความสามารถพิเศษมีอะไรบ้าง แค่นั้นนะคะ แล้วก็ part ที่สาม part หลังสัมภาษณ์
เราสัมภาษณ์เสร็จเนี่ยเราก็จะมานั่งรอในห้องรับรอง แล้วก็จะมีพี่ๆคอยให้กรอกแบบสอบถามว่าเป็นยังไงบ้างการสัมภาษณ์วันนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็พี่ๆเขาก็จะถาม feedback น้องๆว่าเป็นยังไงทำได้ไหม เขาก็จะช่วยแนะนำแล้วเขาก็จะให้กำลังใจว่ายังไงก็น้องก็ต้องติดยังไงน้องก็ต้องผ่านยังไงน้องก็ต้องมาเป็นรุ่นน้องของพี่ให้ได้เขาก็จะให้กำลังใจแล้วก็มีของ เขาเรียกว่าอะไรนะมีสมุดเล็กๆจาก เค เอ็ม ยู ที เอ็น บี เขาแถมให้ว่าครั้งหนึ่งน้องก็มาได้มาสัมภาษณ์ที่มอของพี่เขาประมาณนี้นะคะ
โอเคค่ะ จบไปแล้วเดี๋ยวไปดูบางมดกันต่อเลยค่ะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันที่บางมดนะคะ เออบางมดเป็นที่ที่สองที่บีมได้ไปสัมภาษณ์ part แรกก็คือ part ก่อนสัมภาษณ์ คือเราก็ไปถึงก่อนเวลาเหมือนเดิมนั่นแหละ ถึงก่อนเวลาประมาณครึ่งชั่วโมง
แล้วพอพี่ๆเขามาเนี่ยพี่ๆเขาก็จะถือป้ายถือป้ายถือไว้ว่าเออนี่ภาคอะไรนะนี่ภาคอุดนะนี่ภาคไฟนะนี่ภาคแมคคานะอะไรประมาณนี้แล้วก็จะพี่เขาจะยืนถืออ่ะโอเคเราเห็นป้ายอุตสาหการแล้วแล้วก็เลยไปนั่งต่อแถว
พอเรานั่งต่อแถวเสร็จเนี่ย พี่ๆเขาก็จะชวนคุย ชวนคุยไปเรื่อยๆ แล้วก็ขึ้นไปปุ๊บ แล้วพี่เขาก็เลยนำเราเข้าไปในห้อง ห้องรอก่อนสัมภาษณ์ ก็จะมีอาจารย์ อาจารย์ภาคมาพูดเกี่ยวกับ
ข้อดีของวิศวะอุตสาหการข้อดีของที่นี่ทำไมเราถึงจะทำไมทุกคนถึงอยากเข้าที่นี่เพราะอะไรที่นี่มีอะไรดีเขาก็จะคอยแนะนำเราวิศวะอุตสาหการคืออะไรเรียนอะไรบ้างในปีหนึ่งปีสองปีสามและปีสี่อะไรประมาณนี้พออาจารย์เขาพูดเสร็จก็จะมีพี่ๆพวกน่าถ้าถ้าจำไม่ผิดตอนนั้นนะพี่ๆน่าจะปีหนึ่งไม่ก็ปีสองคอยมาอธิบายเราคอย entertain เราเพื่อที่ให้เราไม่เครียดให้เรา relax เหมือนกัน
แล้วเขาก็จะนำออกไปน้อย น่าจะประมาณแบบจำไม่ได้ว่ากี่คนอะพอเขานำออกไปปุ๊บ เราเราก็เป็นคิวที่นี่เราเป็นคิวหลังๆ แล้วก็รอสัมภาษณ์จนถึงคิวเรา อ่ะ เข้าสู่ part สัมภาษณ์นะคะ part สัมภาษณ์เนี่ย เราสัมภาษณ์แค่ตัวเดียว อาจารย์สามคนสัมภาษณ์เราแค่คนเดียว เอ้ย คนถูกสัมภาษณ์หนึ่งคนนะคะ แล้วคราวนี้ถามอาจารย์ถามอะไรบ้าง ที่บางมดเขาจะถามว่าแนะนำตัวให้อาจารย์ฟังหน่อย ขอแบบสั้นๆ อ่ะ แล้วก็แนะนำตัวไป แนะนำตัวปกติ basic เลย แล้วคราวนี้อาจารย์เขาก็จะขอดู port เราเหมือนเดิม แล้วก็ยื่น port ให้เขาดูปุ๊บ เขาก็จะเปิดดูไปเรื่อย แต่ของที่บางมดเขาก็จะดู port ละเอียดหน่อยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องทำ port ให้ละเอียดหน่อย เขาก็จะดู port เราแล้วเขาจะถาม เขาถามเยอะอยู่นะ เขาถามว่าแบบ
งานนี้เป็นยังไงงานนี้เป็นแบบว่าเราทำอะไรบ้างงานนี้หน้าที่ที่เราได้รับมอบหมายหน้าที่อะไรประมาณนั้น
อ่ะ อันนี้สำคัญ อาจารย์เขาก็จะยื่นข้อสอบ เป็นข้อเดียวเลยนะ ข้อเดียวใหญ่ๆเลยนะ ในกระดาษ เอ สี่ แผ่นสีขาว เขาก็จะยื่นข้อสอบโจทย์มีประมาณบรรทัดเดียว แล้วก็รูปอีกรูปหนึ่ง บีมได้วิชาคณิตศาสตร์ เขาก็ยื่นให้ทำ แล้วเขาก็ยื่นดินสอให้อันนึง แล้วก็นั่งทำไปเรื่อยๆ
แต่โจทย์อาจารย์เขาบอกว่าไม่ต้องคิดเป็นคำตอบให้อาจารย์ติดแบบว่าติดเลขคูณไว้เช่นแบบ หกพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า คูณ สามร้อย อ่ะเราติดเลขคูณไว้เราไม่ต้องทำสำเร็จให้อาจารย์แต่อาจารย์อยากจะรู้วิธีทำของเราถ้าจำไม่ผิดเหมือนจะได้วิชาแคลคูลัส
แล้วเขาก็จะถามคำถามรอบตัวหนึ่งคำถาม ซึ่งจำได้เลยนะว่าตอนนั้นน่ะเขาถามอะไรบีมตอบไม่ได้นะ ว่าเขาถามจำคำถามไม่ได้ แต่เขาถามว่าตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดอันเนี้ยคืออะไรว่าจะมีส่วนพัฒนาโลกเรายังไง ซึ่งคือบีมไม่รู้ว่าอันนั้นน่ะมันคืออะไร ถ้าเราไม่รู้เรามั่วคะแนนเราอาจจะลดก็ได้ถูกไหม เพราะฉะนั้นบีมเลยตอบอาจารย์ไปว่าหนูไม่ทราบอะค่ะอาจารย์ ถ้าสมมติว่าหนูติดเข้าไปเป็นนักศึกษาแล้วเดี๋ยวหนูจะกลับมาตอบอาจารย์ใหม่นะคะ
อันนี้คือสิ่งที่บีมตอบอาจารย์ไปอาจารย์เขาก็ขำอาจารย์เขาก็ relax ผ่อนคลายขำไม่ได้เครียดนะคะ
แล้วก็เขาก็ถามว่าทำไมถึงอยากเข้าภาควิชาอุตสาหการ ส่วน part หลังสัมภาษณ์ก็คือแยกย้ายกันกลับบ้านปกติ โอเคนะคะ มาถึงที่ที่สามก็คือลาดกระบัง สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะนี่ ก็คือเสื้อช็อปที่บีมใส่อยู่
ก็คือที่ที่บีมเรียนปัจจุบันนี้นะคะ โอเค เรามาถึง part ก่อนสัมภาษณ์กัน part ก่อนสัมภาษณ์เนี่ยคือจะบอกก่อนว่าลาดกระบังตั้งแต่ตอนสมัครแล้ว เขาให้เราเลือกได้สามอันดับ
ว่าเราจะเลือกเข้าภาควิชาไหน ภาควิชาแรกที่บีมเลือกเลยเนี่ยคือภาคอุดก็ที่บีมไปสัมภาษณ์นั่นแหละก็คือภาควิชาอุตสาหการ ภาคที่สองก็คือภาคอิเล็กทรอนิกส์ก็อันที่สามก็คือภาคโทรคม
พอเราไปถึงเนี่ยจะบอกว่าที่นี่คือมีพี่ยืนรอรับอยู่แล้วนะ ไม่ว่าเราจะไปเร็ว ไม่ว่าเราจะไปเช้าตีห้าหกโมงพี่เขาก็จะยืนรอรับเราอยู่แล้วเนี่ย แล้วหลังจากนั้นพี่เขาก็จะรับเราไปต่อแถวภาควิชายิมสัมภาษณ์ภาคอุดใช่ไหมเขาก็จะเอาเราไปต่อแถวที่ภาคอุด แต่จะบอกว่าแถวภาคอุดยาวมาก แล้วหลังจากนั้นเนี่ยพี่ๆเขาก็จะเดินไล่ตั้งแต่ต้นแถวมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆว่าน้องเอกสารครบหรือเปล่าพี่เขาจะพี่เขาก็จะมีใบใบหนึ่งแบบคอยติ๊ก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 โอเคน้องครบเรียบร้อยคนนี้พร้อมสัมแล้วต่อไปต่อไป
แล้วคราวนี้พอถึงใกล้เวลาสัมแล้วเนี่ยเราก็พี่เขาก็จะให้เราอะไปเซ็นเซ็นคิวก็คือเซ็นเอาคิวบีมอะได้คิวที่หนึ่งโอ้ my god
พอเราเข้าไปเซ็นคิวแล้วอะคือบิมได้คิวที่หนึ่งใช่ไหม เขาก็จะนำไปที่โต๊ะสัมภาษณ์ มันจะมีทั้งหมดสิบ สิบโต๊ะสัมภาษณ์ แต่เราสัมภาษณ์แค่โต๊ะกับกับโต๊ะเดียวนะ แต่มันจะมีโต๊ะที่แบบว่าให้สัมภาษณ์พร้อมกันอะนักเรียนพร้อมกันทั้งหมดอะจะมีทั้งหมดสิบโต๊ะ เราก็ไปนั่งสัมภาษณ์แบบแต่เรายังไม่สัมภาษณ์นะ เหมือนเขาก็จะอธิบายให้เราฟังก่อนว่าภาคอุดอะเราจะต้องแยกสาขาออกเป็นสามสาขาในตอนปีสองนะ เขาจะดูจากเกรดเราอย่างงู้นอย่างนี้งั้นเขาก็อธิบายอธิบายอธิบาย แล้วก็จะมีพี่เนี่ยเข้าไปด้วยในห้องสัมภาษณ์เลยนะ คือแบบว่าเข้าไปดูแลเข้าไป take care น้องๆว่าแบบน้องเป็นไงไม่ต้องเครียดนะ อย่างงู้นอย่างนั้นจะบอกว่าอันเนี้ยช่วยได้จริงๆนะ แล้วคราวนี้มาถึงช่วง part สัมภาษณ์ของลาดกระบัง part สัมภาษณ์ของลาดกระบังเนี่ยอาจารย์อาจารย์เขาก็จะอธิบายเหมือนกันแบบพอเข้าไปถึงโต๊ะสัมภาษณ์ปุ๊บสวัสดีค่ะอาจารย์อะไรอย่างนี้ อาจารย์เขาก็จะแนะนำเราก่อนเลยว่าเออเนี่ยคุณเข้าใจใช่ไหมที่อธิบายไปเมื่อกี้ว่าภาคอุตสาหการจะมีทั้งหมดสามสาขานะ ก็คืออุตสาหการหลักออกแบบแล้วก็ภาค food หรือว่าภาคอาหารนั่นเองเนี่ยจะมีทั้งหมดสามสาสามสาขาอยู่ที่เกรดอย่างนู้นอย่างนี้นะเขาเขาก็ถามว่าแบบเขาคุณเข้าใจดีใช่ไหมก็บอกว่าเข้าใจค่ะ
อาจารย์เขาก็บอกว่า เขาบอกว่าอ่ะให้แนะนำตัวเองอ่ะเราก็แนะนำแล้วเขาก็ถามอีกว่าถ้าติดที่นี่จะเอาเลยไหมคือบิมบิมต้อง
การเอาที่นี่เลยนะคือความตั้งใจเนี่ยอยากได้ไว้ตั้งแต่ม ห้าเทอมหนึ่งแหละว่าอยากได้วิศวะอุตสาหการลาดกระบัง คือตั้งเป้าไว้แล้วว่ายังไงก็ต้องเป็นลาดกระบังก็
เลยแบบตอบไปอย่างหนักแน่นแล้วก็ตอบไปอย่างมั่นใจว่าอยากได้ที่นี่ค่ะอยากได้ที่นู่นอยากได้ที่นี่เพราะอะไรคือบิมก็ใส่ใส่ไปให้หมดเลยนะแล้วเขาก็ถามอีกว่าถ้าติดที่นี่จะอยู่หอไหมบ้านอยู่แถวไหนอยู่ไกลหรือเปล่าอ่ะแล้วเขาก็ถามว่าถ้าติดที่นี่เนี่ยคุณจะเรียนไหวไหมเรียนหนักนะอะไรอย่างนี้คุณจะไหวหรือเปล่าคุณจะมีวิธีการจัดการกับความเครียดของคุณยังไง แล้วก็ทำไมคุณถึงอยากเข้าที่นี่ คุณเล่นกีฬาเป็นหรือเปล่า แล้วก็อธิบายให้เราอธิบายเกี่ยวกับโครงงานที่เราทำไปเหมือนเหมือนที่พระนครเหนือเลยแบบอธิบายโครงงานเราว่าเราทำหน้าที่อะไร ได้อะไรจากโครงงานนี้อะไรประมาณนี้ เขาก็จะถามเราว่าคุณเคยเป็นแกนนำอะไรบ้าง คุณเคยเป็นหัวหน้าอะไรบ้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยในโรงเรียนเราเป็นตำแหน่งอะไร แล้วเขาก็จะถามว่าคุณมีอะไรจะถามอาจารย์ไหมจะบอก
ว่าอันเนี้ยคำถามเนี้ยอย่าปล่อยผ่านนะ ให้ถามอาจารย์มีอะไรสงสัยถามอาจารย์ไปเลยอาจารย์เขาก็จะดูว่าโอเค เรามีความมุ่งมั่นที่จะเข้าที่เขาจริงๆเราเราอยากเข้าใจเกี่ยวกับที่นี่จริงๆอาจารย์เขาก็พร้อมที่จะแนะนำเราประมาณนั้นนะคะ
part หลังสัมภาษณ์ part หลังสัมภาษณ์ของลาดกระบังเนี่ย คือเราสัมภาษณ์เสร็จอะพี่ๆเขาก็จะพาเราไปกินข้าว คือภาคอุดเนี่ยเหมือนจะเลี้ยงพิซซ่า ตอนนี้พี่ตอนนั้นพี่ๆเขาอยู่ปีหนึ่งอยู่ เขาก็เลี้ยงพิซซ่าเรา เขาก็นำเราลงมากิน หลังจากที่เรากินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย พี่ๆเขาก็จะพาอยากอยากไปเข้าห้องน้ำไหมหิวน้ำไหมหรืออยากไปทำอะไรหรือเปล่า
คือจะมีพี่ๆตามไปตลอดนะ คือแบบเราแบบว่า คือพี่เขาจะแบบคอยดูแลเราตลอดเวลา คือดีมากๆเลยนะจริงๆ แล้วก็แบบเราอยากไปไหนขอแค่บอก พี่เขาก็จะพาเราไปแบบตลอดเลยอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็
จะพาเราไปที่หอประชุมใหญ่ หอประชุมใหญ่วิศวะเพื่อที่จะเข้ากิจกรรมสู่เกียร์ ถามว่ากิจกรรมสู่เกียร์เป็นยังไง
กิจกรรมสู่เกียร์เนี่ยก็คือแบบพี่เขาก็จะจัดกิจกรรมให้ให้น้องที่มาสัมภาษณ์รอบที่หนึ่งเนี่ยได้ทำกิจกรรมร่วมกันได้รู้จักเพื่อนๆใหม่ทำความรู้จักเผื่อติดด้วยกันพอเราวันพอเราวันที่เรามาเรียนจริงเราจะได้มีเพื่อนประมาณนั้นคือจะบอกว่ากิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะ
แล้วก็นี่หลังจากจบกิจกรรมแล้วอะบีมได้เกียร์นี้ด้วยนะ เห็นไหม เกียร์เนี้ยคือพี่เขาให้เป็นแบบ คือทุกคนร้องเพลงประจำสถาบันอะคือให้น้องอยู่ตรงกลางแล้วพี่ขนาบข้างอะคือจะบอกว่าซีนเนี้ยขนลุกมากเลยนะ คือจะมีพี่ๆอยู่ข้างๆ แล้วเราก็เดินไปตรงกลาง แล้วก่อนที่เราจะออกหอประชุมก่อนที่เราจะแยกย้ายกันกลับบ้านนี่เขาให้เกียร์เนี้ยมา คือจะบอกว่าตอนได้อะน้ำตาคือคลอเลยนะ รู้สึกแบบ ต้องติดที่นี่อ่ะ คืออยากได้ที่นี่มาก คือรู้สึกประทับใจมากๆ แต่ถามว่าที่อื่นประทับใจไหม พี่ๆดูแลดูแลดีไหม ดีมากเหมือนกันนะ คือจะบอกว่าเพื่อนที่ไปสัมภาษณ์กับบีมอ่ะ คือแบบไปสัมภาษณ์ทั้งสามพระจอมมาเหมือนกัน เพื่อนมันก็เลือกที่บางมด คือเพื่อนก็บอกว่าเลือกไม่ผิดเหมือนกันที่เลือกบางมด คือบีมก็จะบอกว่าบีมเลือกไม่ผิดที่เลือกลาดกระบังเหมือนกัน จะบอกว่าพระนครเหนือก็ดี มีเพื่อนเพื่อนบีมก็เรียนอยู่พระนครเหนือก็ดี คือทุกคนมีเป้าหมายเป็นของตัวเองอะพอทุกคนทำเป้าหมายของตัวเองสำเร็จแล้ว ทุกคนก็จะรู้สึกว่าเราเลือกไม่ผิดที่จะเลือกที่นี่ ประมาณนั้นนะคะ
แต่อันนี้จะบอกว่าอันเนี้ยหลังจากที่บิมได้มาแล้วอะคือบิมใส่ไปเรียนอะคล้องคอไปเรียนจนกว่าจะติดอะคือพูดทุกวันว่าขอให้ติดที่นี่ขอให้ติดที่นี่ใส่ไปเรียนคล้องคอไปเรียนทุกวันแล้วก็พอติดแล้วคือดีใจมากแล้วก็ยืนยันสิทธิ์เลยเพราะว่าลาดกระบังประกาศประมาณก่อนก่อนยืนยันสิทธิ์รอบที่หนึ่งอะประมาณวันหรือสองวันเท่านั้นประมาณนั้นนะคะ
จบไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำเกี่ยวกับประสบการณ์ของบีมละกัน ส่วนใครอยากให้บีมทำคลิปอะไรเพิ่มเติมสามารถเมนไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วก็อยากให้บีมโชว์พอร์ต หรือว่าอยากให้บีมแนะนำวิธีการทำพอร์ต เพื่อที่แบบจะให้ติดหรือว่าเพื่อที่จะให้ดูดีที่สุดประมาณนั้นด้วยการทำเองโดยไม่ต้องจ้างด้วยนะคะ อันนี้คือบีมไม่ได้จ้างเลยนะทำเองทุกวิธีทุกวิธีทุกขั้นตอน ถ้าใครอยากรู้อะไรเพิ่มเติมก็สามารถเมนไว้ใต้ล่างได้เลยนะคะ จะมีคนไปคอยตอบคำถามตลอดเลยค่ะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย